ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่นิยมใช้เป็นเครื่องประดับ และเป็นอุปกรณ์การลงทุน ซึ่งมีราคาที่เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ตลาดและการเกิดปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อตลาดทองคำในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทองคำได้ทำราคา All-time High อย่างต่อเนื่องหลายสัปดาห์แต่ล่าสุดราคาทองคำได้ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเหตุผลที่นักลงทุนต่างชื่นมื่นตามกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งกระทั่งเริ่มปรับตัวลงถึงลบ หนึ่งร้อยเก้าจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ห้วงสัปดาห์ที่สอง หลังจากทำสกอร์ All-time High ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ ปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้รับรู้จากตลาดทองคำที่ได้รับรู้ปัจจัยลบจากการผ่อนคลายความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ และการคาดการณ์ล่วงหน้าถึงการลดดอกเบี้ยของเฟดในการประชุม FOMC เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายน ทำให้ราคาทองคำเริ่มมีการปรับฐานลงหลังจากเกิดปัจจัยดังกล่าว แต่ในสัปดาห์นี้ยังคงมีปัจจัยสำคัญต่อราคาทองคำที่ส่งผลต่อเนื่องมาจากอดีต และปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อสัปดาห์นี้โดยตรงคือการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ ที่ได้บรรลุข้อตกลงหลายประการ แต่ยังไม่ได้ให้ผลลัพธ์ในเชิงโครงสร้างอย่างที่ทรัมป์เคยให้สัญญาว่าจะแก้ไขความไม่สมดุลทางการค้าระหว่างสองมหาอำนาจ การเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐเป็นการหยุดพักรบชั่วคราวในศึกชิงความเป็นใหญ่ที่อาจยืดเยื้อไปอีกหลายปี โดยทรัมป์ใช้โอกาสเยือนเอเชียครั้งนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรสำคัญอย่างญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ พร้อมกับดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมต่อเรือ และแร่หายากเพื่อให้สหรัฐอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในการเจรจากับสีจิ้นผิงในปีหน้า สหรัฐใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง เพื่อใช้เป็นอาวุธในการต่อรองกับจีน ในขณะที่จีนพยายามตัดห่วงโซ่อุปทานจากสหรัฐ เพื่อให้ตนยังสามารถคงอยู่ได้ตามยุทธศาสตร์ชาติจีน ซึ่งทองคำจะยังคงได้รับปัจจัยบวกนี้จากภูมิรัฐศาสตร์ที่ทยอยร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ อีกปัจจัยที่ต้องจับตาคือศาลฎีกาสหรัฐได้กำหนดวันนัดฟังการแถลงด้วยวาจา Oral Arguments ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เกี่ยวกับความถูกต้องตามกฎหมายของมาตรการภาษีศุลกากรทั่วโลกของทรัมป์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ตลาดต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเป็นการพบปะกันระหว่างฝ่ายรัฐบาลกลาง ที่เป็นตัวแทนของประธานาธิบดีทรัมป์และฝ่ายที่โต้แย้งเรื่องภาษีนำ โดยทนายฝ่ายผู้นำเข้าสินค้า และรัฐบาลของรัฐท้องถิ่นต่างๆ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีข้อมูลที่ไม่หนักแน่นพออาจมีผลต่อรูปคดีและคำตัดสิน ที่มีผลกระทบต่อราคาทองได้ในภายหลัง ซึ่งจะส่งผลต่อการปรับฐานของราคาทองคำอีกด้วย นอกจากนี้การปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ ก็ได้ย่างเข้าสู่วันที่ สามสิบสี่ หรือ หนึ่ง เดือนกับอีก สี่ วัน ส่งผลให้การปิดหน่วยงานรัฐได้เริ่มส่งผลกระทบที่ขยายตัวมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเสี่ยงทรุดตัวและการเกิดความไม่พอใจในฝูงชนของชาวอเมริกันได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ สำหรับการประชุม FOMC เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา คณะกรรมการเฟด FOMC มีมติ สิบถึงสอง ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และได้ประกาศยุติการใช้นโยบายคุมเข้มเชิงปริมาณ คิว ที ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้แต่นายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟด ได้แสดงถึงความไม่แน่นอน ในการลดดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในเดือนธันวาคม ตลาดทองคำได้เริ่มรับรู้ถึงความเป็นไปได้ที่เฟดได้เริ่มเข้าสู่โหมด ระมัดระวังและทำให้ดัชนีเงินดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย กลับมาแข็งค่าอีกครั้งนักยุทธศาสตร์จากธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan ได้ออกมาคาดการณ์ว่าเฟดอาจดำเนินการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลาย คิว อี อีกครั้งในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งอาจก่อให้เกิดเงินเฟ้อขยายตัวขึ้นได้ในภายหลัง สำหรับแนวโน้มราคาทองคำโลกในสัปดาห์นี้คาดว่า ในทางเทคนิคได้มีการฟื้นตัวขึ้นทะลุกรอบ Falling Wedge และในระยะสั้นได้ยังคงทรงตัวในกรอบ Flat Pattern ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงภาวะเริ่มฟื้นตัวและรอเลือกทางหลังจากตลาดได้รับรู้ปัจจัยลบด้านเฟดและการเจรจาระหว่างจีนและสหรัฐไปพอสมควรแล้ว หากศาลฎีกามีคำพิพากษาให้ภาษีศุลกากรของทรัมป์ไม่มีความผิด และภาวะชัตดาวน์ยังคงยืดเยื้ออาจส่งผลให้ทองคำปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ และ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งอาจกระตุ้นแรงซื้อในตลาดทองคำได้รอบใหม่ แต่หากศาลฎีกามีคำพิพากษาให้ภาษีทรัมป์มีความผิดและภาวะชัตดาวน์สิ้นสุดลงอาจทำให้ทองคำปรับตัวลงทดสอบแนวรับสำคัญที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ และ สามพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งอาจกระตุ้นให้ตลาดมีการปรับฐานลงอย่างต่อเนื่องได้เช่นกัน สำหรับทองคำแท่งในประเทศแนะนำให้นักลงทุนทยอยสะสม เมื่อราคาปรับตัวลงใกล้บริเวณ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท และ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สำหรับตลาดส่งออกทองคำของไทย ตลาดส่งออก ห้า อันดับแรก ได้แก่สวิตเซอร์แลนด์ กัมพูชา สิงคโปร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และฮ่องกง ซึ่งมีมูลค่าส่งออกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่การส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับของไทย เก้า เดือนแรกปี สองร้อยห้าสิบหก